งานของครูเป็นงานพิเศษผิดแปลกกว่างานอื่นๆกล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญก็คือว่าครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศสัง์ความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระประมินทร,รมหาภูมิพลอดุลจเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส9ตุลาคมพุทธศักราช2516ให้สิทธิ์ถึงฟังด้วยแรงวังแรงศรัทธาเหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาทีฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมาสวมเครื่องแบบสมญา พอหลวงแห่งไทย แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทยสูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคนต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไรด้วยศักจากที่ฉันปฏิญาณให้ไป ใจที่ทำตา และได้ทำภาระหน้าทีส่สำคัญรับใช้งานเพื่อพอ่อหลวงแห่งไทยจะเดินตามรอยเท้าวอมพ่อด้วยความตั้งใจจะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ ทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทยสูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคนต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไรด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญา ที่ทําได้จริงทอแทนคุณให้ขอลวงละกันตินด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศถึงกําหนด วาระอันยิ่งใหญ่ครบกรเกษียณอายุราชการกำหนดไว้แม้พ้นไปแต่ไม่พ้นความเป็นครูเพราะหัวใจเต็มร้อยด้วยความรักแม้กายพักเหนื่อยกายใจยังสู้แม้ว่างงานใช่จะว่างซึ่งความรู้ขอเชิดชูเกียรติไว้ในใจชน